สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
เขาบอกตลอดนะคะว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพก็ต้องเริ่มจากดินที่ดีก่อนนะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็มีหลายท่านค่ะหันมาปลูกผักทานเองด้วย วันนี้ก็เลยมีวิธีการในการเตรียมดินที่ดีนะคะเหมาะในการเพาะปลูกมาบอกกันติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ การปลูกพืชให้เจริญงอกงามและได้ผลดี หัวใจสำคัญประการหนึ่ง คือการเตรียมสภาพดินให้พร้อม ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อพืชจะได้ดูดซับธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ขั้นตอนของการเตรียมดิน จึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องเรียนรู้ศึกษา ยิ่งในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพ ปลูกผักกินเอง ส่งผลให้ดินปลูกกลายมาเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีภายใต้กรมส่งเสริมการเกษตร ได้ส่งเสริมและสนับสนุนทั้งในด้านองค์ความรู้และงบประมาณ ในการผสมดินปลูก พัฒนาตลอดโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อยกระดับเกษตรกร สู่ผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร สร้างอาชีพ และรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน ดังเช่นวิสาหกิจชุมชนเกษตรนาป่าพัฒนา ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เล็งเห็นความสำคัญของดินปลูก อันปัจจัยพื้นฐานที่จะนำไปสู่ผลผลิตพืชผักที่ดีมีคุณภาพ โดยเกษตรกรได้รวมกลุ่มผลิตดินปลูกชีวภาพ บรรจุถุงจำหน่าย ภายใต้แบรนด์ ดินเกษตรชุมชนนาป่า
ผลิตภัณฑ์สินค้าหลักของกลุ่มเราก็คืออันดับหนึ่งก็คือดิน ตามลงมาก็คือเมื่อดินมีคุณภาพก็ปลูกเป็นผักพืชผัก ตอนนี้พืชผักสวนครัวที่จำหน่ายกันอยู่ในกลุ่มอาจารย์แล้วก็ที่ว่าบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้การรวมกลุ่มของเราเนี้ยจะคือว่าคนเราอยู่กับว่าเราต้อง มีอาหารเนาะคืออาหารเป็นหลักสำคัญ ทีนี้การที่เราจะมีอาหารนะจ๊ะเราจะเริ่มจากไหน ถ้าเราต้องเริ่มจากดิน ทีนี้คือใช้คำนี้จ้ะว่าเริ่มจากดิน ทีนี้ถ้าดินที่เราเหยียบอยู่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอะไรก็จะไม่งามละทีนี้ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราทำตัวนี้ขึ้นมาได้ เราก็จะโอเคตรงนี้ก็เลยได้มีการรวมกลุ่ม เพราะว่านาป่านี้จะมีจุดดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราจะมีที่ว่าเทศบาลเขาสนับสนุนและตั้งเป็นศูนย์สบกตคือเป็นศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรประจำตำบลอยู่ และทีนี้เราก็ทำตรงนี้จ้ะแล้วบังเอิญมีหน่วยงาน เล็งเห็นความสำคัญอย่างเงี้ยก็มีพอดีที่ว่าเป็นหลักอยู่ก็มีเกษตรตำบลเนาะมีโครงการ แต่ว่าชื่อโครงการมันก็ยาวเนาะจำง่ายๆก็คือว่าโครงการเกี่ยวกับว่าไอ้9101 แล้วก็ได้มาต่อเติมเป็นตั้งชื่อเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรนาป่าพัฒนา โดยที่ว่าพี่เป็นประธานจ้ะเลยใช้งบตัวนี้เลยจ้ะแล้วก็ต่อยาวสืบเนื่องมาที่ทำดินตัวนี้จ้ะ
สำหรับส่วนประกอบของดินปลูกที่นี่ จะเน้นการใช้วัตถุดิบอินทรีย์ชีวภาพของเครือข่ายสมาชิกในชุมชนเป็นหลัก ส่วนผสมของดินปลูกของที่นี่ประกอบด้วย ดิน เปลือกมันสำปะหลังอบแห้ง เปลือกมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว มูลวัว มูลไก่ ก้อนเชื้อเห็ดเก่า แกลบดำ รำหยาบ โดโลไมต์ ไตรโคเดอร์มา และน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ สำหรับอัตราส่วนในการผสมดินปลูกชีวภาพ คือดิน1ส่วน และส่วนประกอบอื่นๆอีกครึ่งส่วน อย่างเช่น ดิน1กะละมัง ส่วนประกอบอื่นๆ ก็ใส่อย่างละครึ่งกะละมัง ข้อควรระวังคือ ถ้าใส่ส่วนประกอบในจำนวนที่มากเกินไป เมื่อนำไปเพาะปลูกจะเป็นพิษต่อพืชได้ จากนั้นรดด้วยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพให้ชุ่ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใช้ระยะเวลาในการหมักดินไม่ต่ำกว่า 15 วัน ซึ่งในระยะเวลา 15 วัน ก็จะต้องมีการกลับกอง1ครั้ง เพียงเท่านี้ก็จะได้ดินปลูกชีวภาพที่พร้อมสำหรับนำไปเพาะปลูก
ดินที่พร้อมแล้วหมายความว่าเราทดสอบเนาะตามวิชาหลักราชการเนาะคือกำถ้ากำแล้วแบมายังเป็นก้อนอันนี้คือว่ามันยังแน่นมันเปียกเกินไปแต่ว่าพอกำแล้วมันก็แตกออกกับมืออย่างเงี้ยจ้ะคือพร้อมที่จะใช้ได้แล้วก็การวิธีที่จะใช้จ้ะคือเอาไปใส่กระมังเนี้ยรดน้ำก่อนตามหลักเนาะแล้วก็ปลูกพืชได้เลยอ๋อดินของนาป่านี่คือเป็นพูดว่าดินที่มีชีวิตเนาะ คือปลูกแล้วไม่ตายอ่ะคือดินเราจะร่วนซุยตลอดก็คิดว่าเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ เพราะถ้าว่า ท้องเรา อิ่มคนอื่นก็อิ่มกับเราถ้าพี่อิ่มแล้วพี่ก็เผื่อแผ่คนอื่นเราก็ต้องแบ่งปันกันไปจ๋าก็เลยคิดว่าถ้าว่าเกษตรจะยั่งยืนได้อะจ๋าก็ตรงประมาณนี้ตามคำที่ว่าเหมือนพระเจ้าอยู่หัวเคยดำริเนาะเพราะว่าเราก็เนาะซึมซับไอ้พวกนี้จากเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยคนเราผ่านความลำบากความจนมาแล้วอะจ๋าทีนี้ได้มาตรงนี้อย่างเงี้ยมันก็ทำอะไรที่ว่าหลากหลายแล้วเนาะขึ้นเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆจ้ะ ก็คิดว่าคือไปด้วยกันนะจ๊ะเพื่อความยั่งยืน
นอกจากดินปลูกที่ถือเป็นสินค้าหลักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้รายรอบบ้าน ถือเป็นอีกแหล่งรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ทั้งยังเป็นจุดเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เป็นแหล่งศึกษาดูงานอีกด้วย จึงอาจกล่าวได้ว่า ดินเกษตรชุมชนนาป่า เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตอาหารที่มีคุณค่า พืชผลจะดีต้องเริ่มมาจากดินที่ดี ทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร อันจะนำมาซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และความยั่งยืนของชุมชนต่อไป
เช้าวันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการได้เทคนิคดีๆในการปลูกผักไปแล้วปลูกทานเองได้แล้วค่ะทีนี้ที่เล็กที่น้อยปลูกได้หมดแล้วก็จะมีผักทานเองในทุกวันนะคะส่วนในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามการนำเอาหลักการสหกรณ์มาใช้ในการบริหารนะคะเพื่อนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีและรายได้ที่ดีของพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ